เนี่ย วันนี้ hog badger พาทุกคนมาอยู่ในลำธารเล็กๆเอ่อริมสวนนะ เป็นเอ่อคลองธรรมชาตินะทุกคน เดี๋ยววันนี้hog badger จะพาทุกคนมาเอ่อชมหินธรรมชาติที่มีความสวยงามมากๆ และมีความเชื่อเอ่อหลายๆอย่างอยู่ในหินนี้นะ เดี๋ยวไปชมกันว่าวันนี้เราจะเอาอะไรมาให้ทุกคนได้ชมกันบ้าง หินแร่ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือหินเขี้ยวหนุมานนะทุกคน ซึ่งเป็นหินแร่ธรรมชาติที่พบได้ทั่วไปตามเหมืองแร่หรือว่าตามภูเขาหินที่มีลักษณะความเย็นความทับถมกันเนาะ มีอีกชื่อหนึ่งในภาษากรีกก็คือคริสตัล คือหยาด น้ำแข็งนะทุกคน เชื่อว่า คริสตัลนั้นเป็นน้ำบริสุทธิ์ที่ตกผลึกจากธรรมชาตินั่นเอง ในความเชื่อของคนโบราณคริสตัลก็คือ มีเอ่อความสัมพันธ์เกี่ยวกับโหราศาสตร์ มักจะมีเอ่อคริสตัลเขี้ยวหนุมานลูกกลมๆนี้ตั้งอยู่บนโต๊ะเวลาเขาทำนายโหราศาสตร์อะไรนี้นะ มันเป็นความเชื่อมโยงเป็นจุดศูนย์กลางจุดศูนย์รวมของโหราศาสตร์ที่นักโหราศาสตร์นิยมใช้ ประการหนึ่งก็คือแร่ quartz นี้มีความแข็งเป็นอันดับสี่รองจากเพชรนะทุกคน มีความแข็งมากๆ เมื่อเอาไปเจียระไนมันก็จะมีความสวยงามเพิ่มขึ้น และแร่ quartz นี้เนาะเป็น บิดาแห่ง quartz ทั้งปวง เพราะไม่ว่าแร่ใดๆหรือว่าแร่อื่นที่ไหลมารวมกันในนี้มันก็จะผลึกรวมกันไปตามชนิด เอ่อ ของแร่ที่มันมาไหลรวมกันกับแร่หินเขี้ยวหนุมานหรือว่า quartz นี้นะทุกคน ความบริสุทธิ์มากก็คือมีความใสมากๆ จะถูกนำไปใช้ในเลนส์ของแว่นตาหรือว่าแว่นขยายอะไรที่ว่าเป็นจุดสำคัญที่ต้องใช้ความ เอ่อใสบริสุทธิ์ของแร่นี้ที่มีความใสบริสุทธิ์มากๆ จะทำไป จะถูกทำ จะถูกนำไปทำ <laughs> เลนส์ปริซึมของแว่นตาแล้วก็ เอ่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะทุกคนใสก็คือสามารถป้องกันเขี้ยวร้ายต่างๆ กันเอ่อ ไสยศาสตร์ หรือว่าไสยดำเข้าตัวอะไรอย่างนี้นะ เป็นพุทธคุณในด้านดีป้องกันสิ่งชั่วร้ายเข้าหาตัวเรา นี่ก็คือคุณสมบัติเอ่อโดยทั่วไปที่บางคนอาจจะยังไม่ทราบหรืออะไรนะ เราเราสามารถพบแร่นี้ได้ตามแม่น้ำลำธารแบบนี้ แต่ว่ามันจะไม่ผลึกกันเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้เนาะ เราอาจจะพบสักชิ้นสองชิ้น ถ้าเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้มันก็จะพบตามภูเขาเหมืองแร่ที่เขาระเบิด ทำเหมืองอะไรเงี้ย เราจะพบ เอ่อหินฟอสเขี้ยวหนุมานนี้ตกผลึกเป็นแผ่นใหญ่ แล้วก็เจอเป็นจำนวนมาก เพราะว่า ได้รับการทับถมกันเป็นเวลานานเป็นชั้นผลึกแบบนี้นะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้hog badger ด้วย เพื่อจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ มาเล่าสู่กันฟังเรื่องหินเขี้ยวหนุมานซึ่งมีความสวยงาม แล้วก็มีประโยชน์มากมาย มีทั้งด้านของใช้อิเล็กทรอนิกส์ คุณไสยหรือว่าใช้ในโหราศาสตร์ดาราศาสตร์เนาะ นี่สวยเอ่อแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะทุกคน บาย อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe ให้hog badger ด้วยนะ